Number 5 ท่อน Allegro ของอันโทนิโอวิวัลดี
โอ้โหท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ ที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ พ.ศ. 2569 วันนี้มีดนตรีในสวนนะ ชาวต่างชาติเขาจะรู้ดี โอ้โห คนมาเยอะแล้ว บรรยากาศคึกคักนะครับ ทุกวันอาทิตย์จะมีแบบนี้ก็ผู้คนก็จะรู้จัก
ยังไม่มีคน
ใช่
หินยังว่างอยู่
ตอนแรกมา
โอ้โห ข้างนอกก็นั่งกันเต็มเลยนะครับ ว้าว
ต่อไปเราจะมารับฟังบทเพลงของบาคบ้างนะครับ โดยน้องนาวิจะมาแสดงเพลงมินูเอตนะครับ
Akkurat nå var det mer irriterende at det var sola der, men jeg vet at den går ned nå. Jeg håper bare ikke at dette er veldig fint så lenge ikke folk reiser seg.
ชมดนตรีในสวนฟรีๆนะครับ ผู้คนชื่นชอบมาก ผู้คน ชื่นชอบแล้วก็ มีความ สนุกสนานนะมีความที่ ดนตรีที่ไพเราะ วงออเคสตราไม่ใช่ว่าจะหาชมได้ง่ายๆนะครับ มีแต่นักท่องเที่ยวนะฮะเยอะมากเยอะแยะมากมาย ก็พาท่านผู้ชมฮะมาดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับก่อนการ จะมีการ เล่นดนตรีนะครับ การแสดงดนตรีออเคสตรา ผู้คนเยอะแยะมากมายนะฮะ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ มานั่งฟังเพลง เพราะๆนะครับทิ้งความสุขที่ประเทศตัวเองเพื่อมาหาความสุขที่เมืองไทย ว่าจบไปแล้วก็ได้ยินเสียงปรบมือเลยครับ
ลำดับต่อไปนะครับ เราจะมาฟังน้องพัดนะครับบรรเลงเพลง
ก็เป็นการ
Prelude จาก Suite Number One ของโยฮันเซบาสเตียนบาคครับ
แสดง ของเด็กๆอยู่นะครับ การเล่นดนตรี บอกเลยว่าคนเยอะมากทุกอาทิตย์นะครับ ทุกคนจะเต็มลานนี้เลยนะครับ บางคนก็นั่งบนก้อนหิน นั่ง ชม ดนตรี feel ชิลๆเลยนะครับ ได้ feel อย่าง สุดยอดเลยนะครับ ที่หาชมที่ไหนไม่ได้แล้ว นอกจากเมืองไทยนะครับ ชมฟรีๆไม่ได้เสียตังค่าเข้าเลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับก็มาฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ